สวัสดีครับผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขาย ที่ดินที่อยู่บ้านอาโพน ตำบลแสลงพัน อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่100 ตารางวานะครับตรงนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ เป็นที่ถมแล้วนะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางทางสาธารณประโยชน์ มีไฟฟ้า3เฟส มีประปาส่วนภูมิภาค เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ เป็นที่ถมแล้วด้วยนะครับ บอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดิน100 ตารางวานะครับ ขาย ยกแปลง 450,000 บาท 450,000 บาท โอ้โหราคานี้นี่ โดนใจเหลือเกินครับที่ดินที่อยู่ เขตอำเภอเมืองสุรินทร์นี่อยู่ใกล้ๆเมืองนะครับ ห่างจากเมืองสุรินทร์มานี่ระยะทางก็ ประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ราคานี้นี่โดนใจเหลือเกินครับที่ถมแล้วด้วย นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านอาโพนนะครับเนี่ยบ้านโรงเรียนบ้านอาโพนก็อยู่ ด้านหน้ารถกระบะคันนี้นะครับที่จอดอยู่นะครับตรงเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านอาโพนนะครับ ซื้อมานี่ สร้างบ้านเรือนได้อยู่ทันทีนะครับไม่ต้องถมที่นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับอุทยานธรรม หลวงปู่ดุล อาตุโลนะครับ นี่นะครับนี่ทางเข้า นะครับเห็นไหมครับ อาคาร อุทยานธรรมนะครับ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่ตรงนู้นนะครับอยู่ใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ บ้านเรือนของราษฎรก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ดินแปลงนี้นี่ซื้อมาก็ เหมาะเหลือเกินนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อมาเพื่อสร้างเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ หรือว่าจะสร้างเป็น ร้านค้าร้านพาณิชย์ โอ้ที่ดินแปลงนี้นี่ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ราคาขายก็ 450,000 บาท 450,000 บาท โอ้โหราคานี้นี่โดนใจเหลือเกินครับมา ก่อนได้ก่อนมาช้าเสียโอกาสอย่างแน่นอนนะครับที่ดินแปลงสวยขนาดนี้นี่ โอ้โหหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับหายากหาลำบากนะครับ ที่ดิน100ตารางวานะครับหรือว่าที่1งาน ราคาขาย 450,000 บาท 450,000 บาทโอ้โห ถูกอกถูกใจเหลือเกินครับ อยู่ก็นี่บรรยากาศล้วนๆเลยนะครับ ก็ติดท้องทุ่งนานะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ มีบ้านเรือนของราษฎรอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่อย่างชัดเจนนะครับ ที่ดินขนาดนี้ราคาขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ท่านพลาดแล้วก็เสียโอกาสอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ที่ถมแล้วด้วยนะครับ ซื้อมานี่ ดำเนินการสร้าง บ้านหรือว่าสร้างอาคาร ก่อสร้างได้เลยนะครับ ที่ถมแล้วนี่ ให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ นะครับ ไปนู่นเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างนี่โอ้โหหลายสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ห่างจาก องค์การบริหารส่วนตำบลแสลงพันนะครับ เข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้นี่ระยะทางก็เพียง 5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากห้างโรบินสันสาขาสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางเพียง 10 กิโลเมตรนะครับโอ้โหนั่งรถแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ เส้นทางก็ลาดยางล้วนๆนะครับทางสาธารณประโยชน์นี่การสัญจรไปมานี่สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านสร้างอาคารพาณิชย์ร้านค้า ในชุมชนต่างๆนะครับที่ติดถนน ลาดยางทางสาธารณประโยชน์ ตรงนี้นะครับ1ไร่ ขออภัยครับ1งาน 1งานหรือว่า100ตารางวานะครับสนอกสนใจก็ติดต่อผมนะครับนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ID Line 085-104-6885 วันนี้ก็ขอขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับแล้วก็ ทีมงานที่ไว้วางใจให้ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ได้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขาย ในลำดับต่อไป วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ